อ้าวนะครับ สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้เราจะอยู่กันที่ บทที่5นะครับวลีและประโยคเนาะ เรื่องนี้ออกข้อสอบทั้งโอเน็ตและ9สามัญนะครับ แต่ออกไม่เยอะมาก ออกพอดีพอดี ออกพอดีพอดี อ่ะเนื้อหาออกอะไรบ้างมาดูครับ อย่างแรกเลยนะครับ สิ่งที่มันมักจะออกบ่อยๆ 1มันมักจะถามครับ ถามว่าเป็น หรือ ไม่เป็นประโยค มันถามอยู่ประมาณ ไม่เกิน2ข้อ เป็นหรือไม่เป็นประโยคเนี่ยถามทั้งโอเน็ตถามทั้ง9สามัญ จะถามแนวนี้ครับ วิธีการทำมันก็ไม่ยากครับ เป็นหรือไม่เป็นประโยคเนี่ย มันจะมีหลักการอยู่นิดเดียวครับ ประโยค สิ่งสำคัญเลยคือจะต้องจบความ คำว่าจบความแปลว่าอะไรจบความก็แปลว่าเรารู้ครับให้รู้แค่ว่า ใคร ทำอะไร แค่นี้ ใครก็คือภาคประธาน ทำอะไรก็คือภาคแสดง ครับ พูดง่ายๆคืออยากรู้ว่าเป็นหรือไม่เป็นประโยคหา verb ถ้าเจอกริยาเราจะรู้ว่ามันทำอะไรอันนั้นแหละครับคือประโยค โอเคนะแค่นี้แหละ หา verb ให้เจอ หา verb ให้เจอ 2มันจะถามชนิดครับ ชนิดของประโยคนี้มันจะถามเฉพาะในข้อสอบโอเน็ต เท่านั้นนะครับมันจะไม่ถามในข้อสอบ9สามัญ ชนิดของประโยคนี้เทคนิคก็มีอยู่นิดเดียวครับนั่นก็คือเราจะนับจำนวนกริยา พูดง่ายๆคือนับ verb นับ verb ครับ verb 1ตัว หรือ verb หลายตัวเรียงติดกัน verb หลายตัวเรียงติดกันเราเรียกมันว่ากริยาเรียงมันคือการเอากริยามาเรียงกันนี่แหละนะครับ verb หลายตัวเรียงติดกันเราเรียกว่ากริยาเรียง กริยาเรียงนี้มันจะต้องไม่มีคำเชื่อม คั่นกลาง เนาะ ถ้าเจอ verb หลายตัวเรียงติดกันหรือ verb ตัวเดียวแบบนี้เราจะเรียกมันว่าประโยคสามัญ แต่ถ้ามี verb หนึ่งตัว ตามด้วยสันธาน แล้วก็มี verb อีกตัวครับมาต่อครับ พูดแน่ครับมี verb สองตัวแต่ตรงกลางคั่นด้วยคำสันธานมันจะกลายเป็นประโยครวม แต่ถ้ามี verb หนึ่งตัวทำหน้าที่เป็น verb หลัก แล้วก็มี verb อีกตัวหนึ่งครับทำหน้าที่เป็น verb ขยาย หรือเราเรียกว่าเป็น verb รอง อันนี้มันจะกลายเป็นประโยคซ้อน หลักการเอาแค่นี้ง่ายๆอ่ะข้อสอบถามอะไรบ้างครับข้อสอบมักจะถามที่ประโยคสามัญ กับประโยครวม โอเน็ตจะถามอยู่2อย่างครับสามัญกับรวม เพราะนั้นถ้าเป็นประโยคสามัญเราก็ดูแค่ว่า verb มีตัวเดียว หรือเรียงกันไหม ถ้า verb มันมี2ตัวแล้วมันไม่เรียงกันแล้วมันวางห่างกันมีสันธานเชื่อมตรงกลางมันจะกลายเป็นประโยครวมครับ แค่นี้เอง พูดง่ายๆก็คือว่า verb ตัวเดียวเป็นประโยคสามัญ verb หลายตัวมีสันธานคั่นกลางเป็นประโยครวม verb หลายตัวตัวหนึ่งหลักตัวหนึ่งขยายเป็นซ้อน จบ3สิ่งที่โจทย์จะถามอีกอันหนึ่งคือจะถามเจตนาของประโยคครับ เจตนาของประโยค เจตนาของประโยคนี้มีอยู่3อย่างแต่โจทย์ไม่ค่อยถามตรงๆนะครับโจทย์มักจะเอาเจตนาของประโยคเนี่ย ไปอยู่กับเรื่องอื่น ไปอยู่กับเรื่องอื่นมักจะไม่ถามตรงๆนะครับเมื่อก่อนมันอาจจะถามบ่อยว่าข้อใดเป็นเจตนาบอกให้ทำอะไรเงี้ยมันจะมีในข้อสอบโอเน็ตอย่างน้อย1ข้อ แต่หลังๆเนี่ยรู้สึกว่าเจตนาเนี่ยมักจะไปอยู่ในเรื่องของแบบ ข้อใดเป็นเจตนาสำคัญของผู้เขียนอะไรเงี้ยจะถามเจตนาของข้อความมากกว่าแต่มันก็หลักการเดียวกันนั่นแหละครับ เจตนามี3อย่างครับคือเจตนาแจ้งให้ทราบ แจ้งให้ทราบนี่คือเป็นเจตนาที่เน้นบอกเฉยๆเลยบอกให้รู้นะครับบอกเฉยๆแจ้งให้ทราบ แจ้งให้ทราบนี่มีอยู่ประมาณหลักๆคือ3แบบคือเจตนาบอกเล่า เจตนาปฏิเสธ เจตนา ใช้คำว่าอะไรดี มันเป็นคำถามเหมือนกัน เป็นคำถามเชิงวาทศิลป์ แบบวาทศิลป์ครับ วาทศิลป์คือ คำถาม ที่ไม่ต้องการคำตอบ ไม่จำเป็นต้องตอบไอ้คำถามเชิงวาทศิลป์ สองครับเจตนา ถามให้ตอบ อันนี้คือถามแล้วต้องได้คำตอบนะ อันเนี้ยต้องตอบ ถ้าไม่ต้องตอบเรียกคำถามเชิงวาทศิลป์นะครับ และ3ครับเจตนาบอกให้ทำ ต้องการให้เราทำอะไรสักอย่างหนึ่งครับมันอาจจะเป็นเจตนาขอร้องก็ได้ อาจจะเป็นโน้มน้าวก็ได้ อาจจะเป็นคำสั่งก็ได้ ครับ ประมาณนี้ หรืออาจจะเป็นการเชิญชวนก็ได้อะ เชิญชวนก็ได้ครับ เนี่ยครับเรื่องนี้จะออกอยู่ประมาณ3แบบ ไม่เกิน4ข้อ9สามัญจะมีประมาณ2ข้อแต่เป็น2ข้อ4คะแนน ส่วนข้อสอบโอเน็ตจะมีประมาณ 3-4 ข้อข้อละ1คะแนนครับเรื่องของประโยคนะครับ อ่ะให้พอสก่อน หยุดตรงนี้แล้วจด และเดี๋ยวเราจะลองทำแบบฝึกหัด อ่ะเรามาดูนะครับ แบบฝึกหัดนะครับว่าเรามันเป็นแนวไหนบ้างเราเจอโจทย์เราทำยังไงดีเห็นไหมครับ ข้อใดเป็นหรือไม่เป็นประโยคง่ายๆเลยเป็นประโยคจะต้อง จบความ จบความหมายความว่าต้องรู้ว่าใคร ทำอะไร อย่างข้อหนึ่งเนี่ย หากทานเชอรี่ในปริมาณที่เหมาะสมก็จะไม่เกิดอันตรายต่อร่างกายเฮ้ยอันนี้จบความไหม จบกะถูกก็จบครับจบเพราะอะไรครับใครทำอะไรครับ มันละประธานมันไม่รู้ว่าใครแต่มันรู้ว่าทำอะไรทำอะไรครับก็คือ ถ้ากิน หอยเชอรี่ถ้ากินหอยเชอรี่ถ้ากินเชอรี่ ถ้ากินเชอรี่นี่ไงหากกิน ในปริมาณที่มาก ในปริมาณที่เหมาะสมใช่ไหมครับก็จะไม่เกิดอันตรายนี่ไงครับมี verb ตั้ง 2-3 ตัว หาก แล้วก็ ข้อนี้ มี verb หลักอยู่2ตัวแล้วมีสันธานเชื่อมอันนี้เป็นประโยครวมเลย ตอบข้อ1อย่างข้อ2นะครับเนยแข็งอาหารซึ่งได้รับการหมักเป็นพิเศษโดยหนอนแมลงวัน หลายคนก็นี่ไงมี verb คือคำว่าได้แต่อย่าลืมครับมันมีคำว่าซึ่งอยู่ เราจะเห็นว่าด้านหลัง ซึ่งทั้งหมดเนี่ย มันทำหน้าที่ขยายคำว่าอาหาร อาหารซึ่งได้รับการหมักเป็นพิเศษอันนี้เราเรียกว่าส่วนขยาย เพราะฉะนั้นข้อ2เนี่ยมันเลยไม่จบความ ขนมปังที่ประกบไส้กรอกสีแดงของโปรดของเด็กๆหลายๆคน ก็ไม่จบความใช่ไหมครับเหมือนเดิมครับมีคำว่าที่ขยายขนมปังไอเนี่ยเราเรียกว่าส่วนขยาย หมึกกระดึบหรือหมึกหนวดปลาหมึกดิบของเกาหลี ที่เป็นอาหารยอดฮิตในซีรีส์เรื่องต่างๆเห็นไหมครับมันก็ไม่จบอยู่ดีแล้วเรายังไม่รู้เลยว่าสรุปแล้วไอ้หมึกกระดึบหรือหนวดปลาหมึกของเกาหลีเนี่ย มันทำอะไรได้ มันตอบไม่ได้ถูกไหมครับ อย่างข้อ3ขนมปังแล้วขนมปังมันทำอะไรอ่ะมันทำอะไรถูกไหม เนยแข็งซึ่งได้รับการหมักแล้วเนยแข็งมันทำอะไรใช่ไหมครับเราก็ตอบไม่ได้ว่ามันทำอะไร อันนี้ก็เหมือนเดิมครับ นี่ก็เป็นส่วนขยาย ชีสที่ทำมาจากนมดิบโดยไม่เคยผ่านการพาสเจอไรส์มาก่อน ก็ไม่จบความเพราะเราก็ไม่รู้สุดท้ายแล้วชีสมันทำอะไรถูกไหมมันตอบไม่ได้เพราะฉะนั้นข้อนี้เราเลยตอบข้อ1เพราะข้อ1เนี่ยมันจบความ อันนี้ก็คือไม่จบความ ครับอันนี้ทำหน้าที่เป็นส่วนขยาย เนี่ยโจทย์จะถามอย่างเงี้ย ทีนี้บางทีเนี่ยโจทย์อาจจะให้มาเป็นข้อความครับ ส่วนใดไม่เป็นประโยคเหมือนเดิมส่วนไหนอ่านแล้วไม่จบความ ใครๆก็มองว่าขนมปังไม่เห็นจะมีสารพิษอะไรจบไหมอันเนี้ย จบกันใครอ่ะก็เนี่ยใครๆทำอะไรอ่ะ มองว่า นี่ไงมีประธานกับ verb แต่อาหารเช้าแบบแป้งเช่นเดียวกับอะโวคาโด จบไหมข้อส่วนที่2นี่จบไหม แต่อาหารเช้าแบบแป้งเช่นเดียวกันกับบวกอะโวคาโดแล้วยังไงต่อ แล้วยังไงต่อตอบไม่ได้ครับเพราะนั้นข้อที่ ไม่จบความคือส่วนที่2แล้วส่วนอื่นล่ะ เป็นสาเหตุหนึ่งของอาการบาดเจ็บที่มีมากที่สุดในครัวเนื่องมาจากถูกมีดบาด นี่ไง verb เป็น เห็นไหมครับ เนื่องมาจาก ถูกมีดบาดนี่ชัดเจนก็เป็น verb จบความ ในปีพ.ศ. 2554 ชาวอเมริกันประมาณ200คนบาดเจ็บนี่ครับกริยาคือคำว่าบาดเจ็บชัดเจนด้วยใครทำอะไรก็คนอเมริกันมันทำอะไรครับมันบาดเจ็บเนี่ยจบความเป็นประโยชน์ เวลาหั่น ควรจะต้องระวังมากขึ้นกว่าเดิม verb ก็คือ ต้องระวังมากขึ้นกว่าเดิม แค่นี้ มี verb เพราะนั้นข้อที่ไม่จบความก็คือส่วนที่2ครับอันนี้คือลักษณะโจทย์ที่เราต้องเจอนะครับ ข้อ3ครับโจทย์ลักษณะนี้ นานๆไม่ได้นานหลังๆเนี่ยข้อสอบ O-NET ในยุคประมาณ 2-3 ปีหลังนะครับออกข้อสอบแบบแนวข้อที่3เนี่ย ทุกปีเลยประมาณ 2-3 ปีหลังเนี่ยออกตลอดเลยครับมาประมาณสัก1ข้อหรือ2ข้อเนี่ยเป็นข้อที่แบบ ง่ายๆเก็บแต้ม โจทย์ข้อนี้ถามว่าข้อใดวางส่วนขยายไม่เหมาะสมจริงๆแล้วโจทย์ข้อนี้กำลังจะบอกว่าข้อไหนอ่ะ อ่านแล้วมันแปลกๆ อ่านแล้วรู้สึกแปลกๆ ช่องโทรทัศน์ของกองทัพบกจะเริ่มถ่ายทอดสดรายการกีฬามวยสมัครเล่นในช่วงบ่ายนี้ อันนี้รู้สึกแปลกๆไหมก็ไม่ใช่ไหมครับ สถานที่พักผ่อนหย่อนใจมีความสำคัญอย่างยิ่งต่อประชาชนในเขตชุมชนเมือง ผู้ว่าราชการจังหวัดได้มอบทุนการศึกษาให้แก่เด็กนักเรียนที่ขาดแคลนทุนทรัพย์ ดาบเล่มนี้ทำด้วยเหล็กกล้าแล้วลงอาคมปลุกเสกด้วยคาถาของเกจิอาจารย์หลายรูป อาหารจานด่วนหลายๆอย่างเป็นอาหารที่มีประโยชน์น้อยที่เรารับประทานกันบ่อยๆอันไหนอ่านแล้วแปลกๆข้อที่อ่านแล้วแปลกๆคือข้อ 5แปลกยังไงอ่ะ เราต้องใช้คำว่าอะไรครับอาหารจานด่วนหลายๆอย่าง ที่เรารับประทานกันบ่อยๆเนี่ยไอ้ตรงเนี้ยมันต้องมาอยู่ตรงด้านหลังคำว่าหลายๆอย่างครับ อันนี้วางส่วนขยายผิดจุด อาหารจานด่วนหลายๆอย่างที่เรารับประทานกันบ่อยๆเป็นอาหารที่มีประโยชน์น้อย นี้เป็นต้น อ่ะใครที่จดไม่ทันนะครับเดี๋ยวลองดูตรงนี้ เราจะเห็นว่า ลักษณะของข้อ1ข้อ2ข้อ3นะครับเป็นข้อสอบที่มักจะออกในข้อสอบ9สามัญจะถามอย่างนี้เลย1 2 3ออกใน9สามัญประมาณ2ข้อไม่เกินนี้ ทีนี้มาดูข้อ4ครับ โจทย์ถามว่าประโยคสามัญเหมือนเดิมครับ คำว่าประโยคสามัญแปลว่ามันจะต้องมี verb 1ตัว หรือ มี verb หลายตัว เรียงติดกัน โดยไม่มีคำเชื่อม การศึกษาระดับอุดมศึกษาเป็นการศึกษาระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย การศึกษาระดับอุดมศึกษาเป็นการศึกษาหลังระดับมัธยมศึกษาตอนปลายกริยาคือคำว่าอะไรครับหา verb ก่อน verb เจอไหมเจอคำว่าอะไรคำว่านี่ไง เป็น จบเลย ข้อ2มุ่งพัฒนาความเจริญงอกงามทางสติปัญญาและแน่ ข้อ2เราเจอคำว่าและ และนี่เป็นสันธานแสดงว่าส่วนที่2เป็นอะไรแน่นอน เจอและอย่างนี้ปุ๊บส่วนที่สองนี่เป็นอะไรครับหลายคนบอกเอ้าก็ส่วนที่สองทำไมมันมี verb ตัวเดียวไงมีคำว่ามุ่งตัวเดียว แล้วทำไมมันเป็น ประโยครวมล่ะ ทำไมไม่เป็นสามัญล่ะ จริงๆคำว่าและเนี่ยครับมันเป็นคำเชื่อมที่มันรวมเนื้อความเข้าด้วยกัน ข้อ2เนี่ยมันมีเนื้อความว่ามุ่งพัฒนาความเจริญงอกงามทางสติปัญญาคือประโยคที่1 2คือมุ่งพัฒนาความเจริญงอกงามทางความคิด มันเอาสองใจความเนี่ย รวมเป็นใจความเดียวครับ แต่มันก็เลยเป็นประโยคความรวม ใช่เพราะนั้นเจอและสองปุ๊บส่วนที่สองเจอและปุ๊บเป็นประโยครวมแน่นอน ข้อ3ครับการศึกษาระดับนี้ จัดนี่ verb หนึ่งตัวแบบกว้างให้ผู้เรียนมีความรู้แล้วก็ และเหมือนเดิมครับเจอและเหมือนกันเป็นประโยครวม ข้อ4ให้ผู้เรียนมีความรู้เอาและเหมือนกันครับ ก็เป็นประโยครวม ด้วยเหตุนี้หน้าที่ของสถาบันศึกษาจึงเจอจึงอีกแล้วก็เป็นประโยค รวมครับเพราะฉะนั้นประโยคที่เป็นประโยคสามัญก็คือมี verb ตัวเดียวก็คือข้อ1จบ ข้อ5โจทย์ถามข้อใดเป็นประโยครวม พูดถึงประโยครวมให้เราหา สันธาน เจอสันธานปุ๊บ ตอบเลยประโยครวม เราเจอไหม เจอสันธานไหมเอ่ย นี่ไงครับถ้าจะไปเที่ยวก็ควรเตรียมให้พร้อม เนี่ย verb 1ตัว verb 2ตัวมีสันธานเชื่อมนี่แหละครับประโยครวม ตอบข้อ3อ้าวแล้วข้ออื่นเป็นประโยคอะไรครับลองดูซิเป็นประโยคอะไรนะ อย่างข้อ1ครับดอยอินทนนท์ถือเป็นอันนี้คือ verb 1ตัว แลนด์มาร์คสำคัญในจังหวัดเชียงใหม่เอ้า ถือเป็น verb ตัวเดียวก็เป็นประโยค สามัญ อากาศบนยอดดอยนั้นหนาวติดอันดับverb คือคำว่าติดอันดับใช่ไหมครับ verb ตัวเดียว ก็เป็นประโยคสามัญ ข้อ4จุดเด่นของอำเภอแม่แจ่มนั้น อยู่ที่ความงามอลังการสวยงามอลังการ ของนาขั้นบันได verb ตัวเดียวครับ ก็เป็นประโยคสามัญ ภาพบ้านเก่าๆที่ verb คือคำว่าเรียงรายติดกันเรียงราย แล้วคำว่าเป็นด้วย verb 2ครับ เชิญชวน verb ที่3ครับ มาเที่ยว verb ที่4โอ้โหมี verb ตั้ง4ตัว เห็นไหมภาพเก่าๆที่เรียงรายติดกันเราจะเห็นว่าที่ตรงนี้ทำหน้าที่ขยายภาพเก่าๆครับ จริงๆมันกำลังจะบอกว่าประโยคนี้อะไรครับประโยคหลักประโยคนี้กริยาหลักคือคำว่าเป็นถูกไหมครับแล้วมีกริยารองก็คือ กำลังจะบอกว่าอะไรครับภาพเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ทำให้หลายคนเนี่ยมาเยือนเมืองคาน แล้ว ภาพเนี่ยครับมันก็มีส่วนขยายคือภาพเก่าๆที่เรียงรายอยู่ติดริมน้ำติดริมชายโขง เราจะเห็นว่าตรงนี้คือส่วนขยาย ขยายอะไรขยายคำว่าภาพ แล้วตรงนี้มีลักษณะเป็นประโยคย่อยนะครับตรงนี้คือ ประโยคย่อย ถ้ามีประโยคย่อยอย่างนี้เห็นไหมครับเชื้อเชิญให้หลายคนมาเที่ยวเมืองคานอันนี้ก็เป็นประโยคย่อย มีประโยคย่อยซ้อนอยู่ในประโยคหลัก ประโยคย่อยซ้อนอยู่ในประโยคหลักก็คือมีกริยาหลักก็คือคำว่าเป็นแล้วกริยาขยายก็อยู่ในประโยคย่อยลักษณะนี้เป็นประโยคซ้อนนะครับเราเรียกประโยคซ้อน ข้อ6ครับข้อไหนแสดงเจตนาบอกให้ทำอันนี้ง่ายมากเก็บแต้ม รสชาติอันล้ำลึกของอาหารจานนี้ทำให้ใครหลายคนต้องติดใจอันนี้เจตนาอะไรครับ ต้องทำไหม ไม่ทำเนาะอันนี้เป็นเจตนาแจ้งให้ทราบ ทำไมหนอเด็กนักเรียนสมัยนี้ถึงได้มองข้ามความละเอียดอ่อนของวรรณคดี เฮ้ยทำไมหนอเป็นประโยคคำถาม แต่ต้องตอบไหมว่าทำไมเด็กสมัยนี้ถึงมองข้ามความละเอียดอ่อน ไม่ต้องตอบ ข้อสอบมันกำลังบอกว่าอะไรครับมันกำลังบอกว่าเด็กสมัยนี้มองข้ามความละเอียดอ่อนแต่มันกำลังบอกโดยการใช้คำถาม นี่แหละเราเรียกว่าคำถามเชิงวาทศิลป์ พอเป็นคำถามเชิงวาทศิลป์ปุ๊บมันก็คือเจตนา แจ้งให้ทราบ เมื่อไหร่ก็ตามที่เธอเลือกแล้วสิ่งที่เธอไม่ได้เลือกก็จะหายไปเอง นี่ก็อะไรครับ ก็เจตนาแจ้งให้ทราบ บอกให้รู้ว่า อะไรที่เธอไม่เลือกมันจะหายไปเอง ในฤดูหนาวที่ใกล้เข้ามาถึงนี้เราควรจะไปเที่ยวที่ไหนกันดี อันนี้ต้องตอบไหมตอบเนาะไปเที่ยวไหนดีล่ะนี่ก็เพราะนั้นอันนี้คือเจตนา ถามให้ตอบ ภูกระดึงเป็นอีกสถานที่หนึ่งที่ควรไปเยือนสักครั้งนี่ไงควรไปเยือนสักครั้ง เนี่ยมีคำบอกชัดเจนเลยครับว่าควรไปใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นอันนี้คือเจตนาบอกให้ทำ ตอบข้อ 5ครับอันนี้คือแนวข้อสอบที่มักจะออกเกี่ยวกับเรื่องประโยคมันจะออกในแนวนี้ ไม่ใกล้ไม่ไกลจากนี้ครับ ข้อ4 5 6เนี่ย มีแน่นอนในข้อสอบโอเน็ต แต่จะไม่มีในข้อสอบ9สามัญ ส่วนข้อ1 2 3มีทั้งในโอเน็ตมีทั้งใน9สามัญ เพราะฉะนั้นเรื่องประโยค ออกไม่ยากเอาละครับเดี๋ยวถ้าใครสงสัยนะครับทักมาถามหลังไมค์กันได้เนาะเดี๋ยวเราเจอกันอีกทีในคลิปต่อๆไปละกันนะครับ บ๊ายบาย